นี่เอาเหรียญนี่มาปะ จะได้ไม่เจ็บมือใช่เนี่ยทำอย่างที่พี่ทำเนี่ย ปาดข้างก่อน ปาดข้าง ปาดรอบด้านก่อนพอรอบด้านเสร็จแล้วดูด้านบน ด้านหน้าถ้าเรานั้นก็ใช้ไกลลอยๆก็ได้เพราะเราก็จะไว้ยาวๆนั่งตรงลูกมองมองมาทางนี้ ขาซ้าย
นิ่งหนูนั่งนิ่งๆเฉยๆหันซ้ายหันขวานั่งตรง ไม่ต้องหันซ้ายหัน มองกล้อง
เอาไปดูย้อนหลังได้ตัดผม จิตอาสาตัดผมโรงเรียนตโนดนี่ใน YouTube นะ อันนี้บางคนมันไปดูที่หลัง
อ๋อนี่มันขายทางนี้
ครับถ่ายกล้องนี้นี่พี่สอนนะฮะพี่สอนทุ่งหลวงนะฮะวันนี้มาดูแลน้องๆและทีมงานนะฮะ มาเป็นอาจารย์ใหญ่ให้พวกเรานะฮะ นี่ นี่อันนี้ทีมช่างจากสวรรคโลกนะฮะทีมช่างจากสวรรคโลกเลย นี่
เย
สองพี่น้องบาร์เบอร์นะฮะตอนนี้หายหายไปหนึ่งนะฮะ กำลังเดินทาง
หาโรงเรียนไม่เจอ
<laughs> เขาจะกินข้าวเที่ยงกันแล้ว ช่าง
หาโรงเรียนไม่เจอครับ
ช่างไพยังมาไม่ถึงโรงเรียนเลยนะครับ ช่างไพยังมาไม่ถึงตอนนี้ตัดระดับเอ่อมัธยมนะฮะ นี่ barber room นะฮะ barber room นะฮะ นี่ตัดระดับมัธยมกันอยู่นะฮะอยากโชว์ผลิตภัณฑ์นะครับ <laughs> กล่องลังเครื่องมือครับโอ้โห นี่พับได้ด้วย อุปกรณ์พร้อมนะฮะ กระเป๋าใบเดียวนี่ไปทั่วราชอาณาจักรได้เลยนะฮะ Barber Room อันนี้เป็นการตัดของเด็กมัธยมนะฮะในเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบสาม นาทีนะครับ
อยู่สามแล้วเลยนะ
ครับเดี๋ยวเหลือเวลาอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะฮะจะจะช็อตแล้วฮะจะหมดแล้วฮะ
พี่เปิ้ลผมยืมตัว
เอาเลยเอาเลย นี่อันนี้ ช่างดาวนะฮะจากช่างซาลอนนะฮะตอนนี้ปันใจมาเป็นช่างตัดผมชายแล้วครับผม มาให้บริการนะฮะ
พี่เปิ้ลไปกดไหนเนี่ย สกายสง
ช่างศักดิ์ช่างศักดิ์
ช่างศักดิ์อ่ะ
สักเอาไว้ใจได้สุดแล้ว
แล้วของมีขายแล้วใช่ไหมจะได้สั่งเข้าสั่ง
มีทุกอย่าง
ไอ้แล้วไอ้นั่นอ่ะ
ใจถึงด้วยพี่
ฮะ
พี่สั่งปุ๊บนะส่งให้ก่อนเลยเงินมาที่หลัง ใจใจโคตรถึงเลยช่างศักดิ์อ่ะ
เออ
อ่าพี่พิมพ์มารับไกลไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ
เฮ้ยร้านพี่อยู่ขุนนวังนะ
ส่งส่งของให้ก่อนอ่ะตังเมื่อไรก็ได้อ่ะ
แล้วไอ้สิมโลงอะสิมโลงดีไหม
อย่างใจอ่ะ สิมลงคมเกิน
นะ
คมเกิน บาท
แต่ต้องไปตามแถวกลางทุ่งก่อนนะเพราะว่าไม่ค่อยอยู่นะ
ฮะอะไรนะอะไรนะ นะอะไรนะ
ตามไปตัดตามไปตัด
อ๋อช่างบอลช่างบอลคนเดิมเพิ่มเติมคือโสดนะจ๊ะนี่
มีมีเพื่อนเทศบาลไหม
โสดแบบไม่มีใครเอาแบบพูดง่าย
โสดไม่มีใครเอา ไหนดูหน้าดิมันเป็นยังไงแล้วหน้ายังไงไม่มีใครเอาอะ
หกร้อยเก้าสิบอ่ะ
เขาไม่ได้เอาหน้าแฮ่ ช่างบอลคนเดิม
เออเนี่ยผลระวังเนี่ย
ไม่หมายถึงร้านที่เนที่มึงไปอยู่
ช่างป๊อปเดลิเวอรี่นี่
ใครอ่ะ เฮ้ยเขาอันนี้ของร้านนี่
<laughs> ลูกเสือ เมาคีล่าสัตว์ โอเคครับเรายังอยู่นะฮะในเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้า นาทีนะฮะอยู่ที่โรงเรียนบ้านตโนดนะฮะยังให้บริการกันอยู่นะครับผมนะตรงนี้นะฮะ
พิมพ์อยู่
ไป
เนี่ยที่ทำพระแม่ย่าที่เราไปกันจำได้
อะไร
ไม่ได้ไป
ปะ ทำพระแม่ย่าที่เราไปไหว้ตอนนั้นอ่ะมึงไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป
อันนี้อันนี้ใน YouTube นะไลฟ์ใน YouTube อยู่
ยูทูบเหรอ
เก็บไว้ดูยามแก่เฒ่า นี่เรามาแอบส่องสองช่างนะตรงนี้นะฮะช่างป๊อกกับช่างสั่งนะฮะ ให้เวลาในการส่องสิบนาทีนะครับ
แล้วดูทำทรงไว้
ตัง
ครับ
ผ่านไปได้สิบนาทีแกเบนกล้องไปทางนู้นนะ โอเค
ตอนแรก ช่างเสริมสวย เกินแล้วเกินโควต้าแล้ว ไว้กวาดก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ล่วงอีกเดี๋ยวค่อยมากวาดก็ได้ ผมตัดบ่อยตัดแม่งตัดทุกอาทิตย์ เราก็จะไป ดัดวันนี้จะไปเรียนดัดอย่างเงี้ย แหมขยันเรียนอยากจะเรียนเหลือเกิน
ทดสอบ
โอ้โห อยากจะเรียนเหลือเกินเฮ้ยมึงจะไปเป็นหัวหุ่นเปล่า
วันไหน
เดี๋ยวบอกให้เออเนี่ยเดี๋ยวกูกับน้องช่วยกันดัด
จะได้ง่าย
คนไหนอันนั้นเขาดัดร้อย เริ่มคลายแล้วน่ะ
ดัดฟอยล์ดัดได้เลย
เออฟอยต่างคนดัดดัดฟอยอ่ะ ที่ทำงานไม่ว่าเปล่า
เมียใช้บ่อย
ไม่ใช่ดัดฟอย
ไม่หรือว่า
เนี่ย
เอ๊ะเนาะนี่ก็ลากไปด้านนู้นเลย
นี่มีแรปเปอร์เลย
ไปคือใส่หน้าช่าง กวาดลงในกองไว้แล้วก็คอยเอาตักมาตัด
พี่นกนี่เขาสอนวิชาอะไร
ยกเป็นธุรการ
ที่กินกินเหล้าที่นี่ เนี่ย เนี่ย นะ
เอาเอาแล้ว
เองก็อยู่นิ่งๆนะคิดเด็ก จะเป็นให้
ตั้งใช้สุดหล่อ
เอารอไม้นะ บอกให้รอไม้ได้ช่างมาเงี้ย
ไหนครั้งหนีอ่ะ ไหนแล้วเนาะ
มึงก็ไปเรียนตัดผมนี้แล้วก็ให้แม่มึงออกไปแล้วมึงก็ตั้งตัดผมที่ร้านแม่งเลยทำเลโคตรดีอ่ะ
นั่งตรงนี้ เออ
ตรงบ้านมึงนะทำเลแม่ง ไม่คิดถึงอ่ะ
อ่ะพอบอกชูสามนิ้วปุ๊บเขาบอกเลย เป็นไงแล้ว
ใครบอกแล้วน่ะ ใครบอกแล้วน่ะ
YouTube เอง
กูถามอยู่
อ่ะเลยเต้นเมาคีล่าสัตว์ให้ดูหน่อยดิ <laughs> คุณครูต้องนำแล้ว <laughs> เออ
ป้าก็ไม่รู้
เมาคีล่าสัตว์เอ๊ะเราไปตัดผมโรงเรียนไหนมีแต่เมาคีล่าสัตว์ คนพุทธ
ใครเอาไปไว้นิวครับ ไปเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไรนะพี่แม็กพี่แม็กไม่เป็นไร พี่แม็กไม่ต้องซีเรียส
พอไหมขนาดเนี้ยได้แล้วนะครึ่งนึง พอแล้วครึ่งเดียว
ลองเล่นนะ
บาร์เบอร์
บอกแล้วอย่าได้โสด
ครอบครัว
โสดทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที
ครอบครัว ครอบครัว
ตกตกตกแล้ว ลุกไม่ขึ้นเลยนะ หลุมลึกมาก
เมื่อกี้สอนอยู่ว่าอยู่
เออ
สอนมามามา
น้ำพี่ น้ำเสร็จแล้ว ปั๊มแห้งใช่ไหม เจอมาเจอช่างบอลกับช่างไผ่นี่ สาวๆหนีหมดเลย
ตอนนี้สาวๆหมดโรงแรมแล้วเหรอ มาก่อน
ตายแล้ว ทักทักจะได้กินข้าวจะทานข้าวเพลงแล้ว
มาก่อนผมอีกเนี่ย มาดาม มาก่อนผมอีก
ตามมองแต่เด็กๆแก่ๆนักร้องไม่มอง เออ โอเคครับ มามามาพามาดูทีมงานอีกสักครั้งนึงครับตอนนี้ไลฟ์ผ่าน YouTube นะฮะ นี่อันนี้พระเอกลิเกของเรานะครับ จะออกที่หลังนะครับลิเกใกล้จบแล้วจะมาออกนี่มาพร้อมกับนี่เลยคนหล่อแห่งคีรีมาศนะฮะสองหล่อปะทะกันนะครับผมรักทุกคนเลยนะฮะลุงตู่ก็รักนะครับ
ที่รับสูงเลยนะ
อ่าเดี๋ยววันนี้วันนี้เป็นเลิกงามยามดีนะฮะลุงมาเที่ยวสุโขทัยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีทีมงานบาร์เบอร์สายสวรรคโลกนะฮะ แวะไปรับลุงนะฮะ ลุงไหนเราไม่บอกนะครับ นี่ฮะ นี่พี่น้องบาร์เบอร์จากสวรรคโลกเลยครับ ให้การ มาเยือน ถึงกันคีรีมาศเลยฮะนี่มาทางนี้บาร์เบอร์รูมนะฮะ นี่
มาจากสวรรคโลกเลยเนี่ย
อันนี้ทีมงานสวรรคโลกนะฮะมากันสามท่านนะฮะ
สายเหนือสายเหนือ
สายเหนือ แห่งสายเหนือลุ่มน้ำยมนะฮะ โอเคครับ ฮะนี่มาโชว์ของดีนะให้ดูให้ดูให้ดูนี่มีของดีมีของดีมีกันให้น้องด้วยนะ
โอ้กันให้ด้วย
มีกันให้ด้วยนะฮะพิเศษนะครับ
ไม่ได้บ้าง
เขากวาง เขาแกะเขาเก้ง
โอ้ถ้าเขาขวางไม่เหลือถึงนี่เราไปกดมันยาว เขาขวาง
โอเคครับนี่ครับทีมงานจากสวรรคโลกนะฮะขอบคุณทีมงานจากสวรรคโลกนะครับมาไกลกันถึงคีรีมาศเลยนะครับ นี่
ช่างนั่นไม่มาเลยไปแค่สองงานเองช่างเราอยู่โต๊ะนั่นนั่นกัน
อ่า มาทางนี้ช่างแมวคนเดิมของเรานะฮะ <laughs> อันนี้น้องตัดทรงอะไรเอ่ย รองทรงสูงเบอร์หนึ่งโอเค ก็เก็บอะไรเรียบร้อยแล้วก็กันขอบข้างบนก็กรรไกรไล่ซอยเลยฉีดน้ำเอากรรไกรไล่ซอยเลยเพราะอะไรนี่ผมดูน้องเขาไหมเขาโหนกนูนเขาบิดเขาเบี้ยวอย่างเงี้ยเราฉีดน้ำเอากรรไกรบางเอาวิ่งป๊อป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 ไล่ให้มันกลมกลืนแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดทีหลังนะตีนผมแล้วเรากันขอบเลยอันนี้เบอร์หนึ่งแล้วใช่ไหมเออเรากันขอบสวยๆเลยโอเคลุย มาด้านนี้นี่ช่างพี่สอนเรานะฮะนี่ แฮ่ ติดต่อได้นะโสดนะครับโสดนะครับพี่สอนโสดนะครับ <laughs> เออกันขอบเลยกันขอบสวยๆเลยเออ งานมันจะสวยก็ตรงกันขอบนี่แหละ เออ จิกเข้าไปนิดนิดนึงเข้าไปในเนื้อเออให้มันอย่างเงี้ยเขาเรียกยังไม่ได้กินเราต้องกินเข้าไปนิดนิดก่อน เออ เออ เออแล้วก็ค่อยๆตีโค้งไป อย่าแหลมอย่าแหลมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยววางให้ดูนะ อย่างงี้นะถ้าเราทำงี้นี่มันเหมือนไม่ได้ทำอะไรให้เราเข้าเนื้อไปนิดหนึ่งเนี่ยเนี่ย ให้เข้านิดหนึ่งเข้าไปนิดหนึ่งแล้วเราค่อยๆตีโค้ง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกลับหน้ากล้องดีกว่าเนาะดูชัดๆ ช่างทาน โอ้โหเราถือกล้องไลฟ์สดอีกตัวหนึ่ง อันนี้จาก Facebook ช่างทานนะฮะเข้าไปดูก็ได้นะช่างทานนะฮะ ช่างทานตัดคำสั่งนะฮะไลฟ์อยู่อีกตัวหนึ่งนะฮะ นี่มากับช่างแซงนะฮะช่างแซงนี่ตีตั๋วมาจากตะเวทเลยนะครับ ร้านร้านอยู่นาเชิงแต่ไปนอนตะเวทนะฮะไปหาปลา
พอได้เขาบอกเป็นมะพร้าวด้วยครับผม จะไปเผือกมะพร้าวไม่ได้ ใส่ได้
ช่างดาวกลับมาแล้วครับช่างดาวกลับมาแล้วครับผม <laughs>
อย่างนี้นะโจ๊กสองนะเราก็ต้องเล็งอย่างนี้นะ
ช่างดาวบอกว่า
ช่างบอลช่างบอลกวนเหรอ
ถ้าอยู่ล่างก็ต้องมองกระจก
ครับช่างดาว
<laughs> ฮะ
ควรอ่ะดูแล้วควรใจอ่ะ
ช่างดาวบอกว่าไม่อยากอยู่ใกล้กลัวไหลใจ
อื้อหือสองคนนี่น่าจะสี่ห้าหัวใจนี่ <laughs> พระเอกลิเกของเรานะครับสายสวรรคโลกครับอยู่คณะอะไรครับผม อะไรนะฮะ <laughs> ขำขำขำ สองพี่น้องเถิดเทิง
บอกว่าเพิ่งออกจากบ้านมาบอกว่าไม่เนียนบอกโกหกไม่เนียนบอกกันเพิ่งมาจากบ้านบอกกัน
<laughs> อ๋อ <laughs> โก๊กไม่เนียน เมื่อคืนนอนไหน
คือข้าวหน้าไปวันโลกไปบ้าน